กลับมาอีกแล้วกับบ้านเดี่ยวในโครงการสุธาทิพย์แกรนด์คูลี่ วันนี้เราอยู่กับบ้าน Type C ซึ่งบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วจะไม่ชอบ ลองเข้ามาดูในบ้านกันก่อนดีกว่า ตัวบ้านเต็มไปด้วยวัสดุคุณภาพ เนื้อที่ดินมากถึง 59.37 ตารางวา ตัวบ้านมีความกว้าง 12.5 เมตร ลึก 19 เมตร พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตร ภายในตัวบ้านประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ถึง 2 คัน บ้านชั้นเดียวน่ะ เราบอกก่อนว่ามีข้อดีอยู่นะ อย่างเช่น ปลอดภัยและสะดวกสบายกับเด็ก และผู้สูงอายุ แถมยังดูแลรักษาง่ายกว่าบ้าน 2 ชั้น และยังต่อเติมได้ง่าย เพราะโครงสร้างที่เรียบง่าย และที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือ เรื่องราคา ซึ่งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวก็ราคาประหยัดกว่าบ้าน 2 ชั้นสำหรับคนที่งบจำกัด แต่ก็มีข้อดีในแบบของมันอยู่นะ แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่มองหาบ้าน type อื่นที่โครงการสุธาทิพย์แกรนด์คูลี่ก็มีให้เลือกอีกเพียบ แล้วถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะ ที่โครงการสุธาทิพย์แกรนด์คูลี่